การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดกิจกรรม Kick Off โครงการติดตั้ง อี-มิเตอร์ ในพื้นที่ตำบลชีน้ำร้าย อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี เพื่อความปลอดภัยและสร้างความสว่างไสวในอนาคต โดยมีดรมงคลตรีกิจจานนท์รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นประธานเปิดโครงการ พร้อมปล่อยขบวนช่างออกไปดำเนินการติดตั้ง อี-มิเตอร์ ให้กับประชาชนในพื้นที่ โดย PEA ได้ดำเนินการสำรวจพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากและมีเป้าหมายดำเนินการตามโครงการดังกล่าวทั่วประเทศไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ครัวเรือน ในวันนี้ PEA ได้ดำเนินการเปลี่ยนมิเตอร์จานหมุนเป็น อี-มิเตอร์ และปรับปรุงระบบไฟฟ้าภายในครัวเรือน โดยติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันกระแสไฟรั่ว อาร์ ซี ดี อาร์ ซี บี โอ รวมถึงเปลี่ยนอุปกรณ์ไฟฟ้าและสายไฟภายในบ้านที่ชำรุด เพื่อให้ประชาชนใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยต่อไป
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับได้มีโครงการในการเปลี่ยนมิเตอร์นะครับจากมิเตอร์จานหมุนนะครับเป็นอิเล็กทรอนิกส์มิเตอร์บริเวณที่มีน้ำท่วมสูงโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีโดยจะมีการยกระดับให้สูงขึ้นอยู่ที่ประมาณสองเมตรเจ็ดสิบก็จะมีการตรวจสอบอุปกรณ์ในบ้านให้กับประชาชนแล้วมีการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันกระแสไฟฟ้ารั่วด้วยในกรณีที่เป็นบ้านสองชั้นนะครับเราก็จะมีการแยกวงจรให้กรณีมีน้ำท่วมถึงในชั้นล่างในส่วนชั้นบนก็สามารถจะใช้ไฟได้ปกติก็จะทำให้ประชาชนมีความปลอดภัยก็จะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ